Rocco 2คันนี้นะคะ ราคามาจากโรงงานอยู่ที่ 1,146,000 บาทนะคะ รวมกับสีขาวมุกแล้วนะคะทำไมถึงต้องเลือก 4 ประตู Rocco คันนี้ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะมาพร้อมกับออปชั่น Push Start นะคะ ที่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ และภายในของเขานะคะ จะเป็นเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าทางด้านผู้ขับขี่ค่ะ มีเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องมองรอบคัน ระบบ RCTA ค่ะ การเตือนขณะถอยหลังนั่นเองค่ะ Blind Spot Monitor นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์การเตือนมุมอับสายตานั่นเองค่ะนะคะ ยกเซตเป็นตัว GR Sport เรียบร้อยแล้วค่ะ ชายด้านล่างเป็นสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ และได้เพิ่มแผ่นเพจ GR ตรงนี้ค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบ LED Projector อยู่แล้วมาพร้อมกับเขี้ยวตัดหมอกแบบนี้ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมี 2 จุดนั่นเอง ล้อที่มีขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ ล้อนะคะ ลายนี้นะคะมีแค่ศูนย์เราที่เดียวเท่านั้นนะคะ มีขนาด 18 นิ้วค่ะ เซตนี้ย้ำนะคะว่าเราแถมฟรีค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ช่วงล่างนะคะยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะคะ เพราะว่า Rocco ของเรานะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ค่อนข้างขับแล้วนุ่มนวลอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มนะคะหนังสือนะคะยังเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานค่ะ เป็นสีโครเมียม มาพร้อมกับ Blind Spot Monitor นั่นเองค่ะตามด้านนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างติดตั้งให้เรียบร้อย บันไดข้างเป็นแบบเดิมจากโรงงานค่ะ roll bar เป็น roll bar Rocco จากเดิมจากโรงงานอยู่แล้วมาพร้อมกับสติกเกอร์ Rocco ตรงนี้ด้วยค่ะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ สัญลักษณ์ตัว GR Sport ตรงนี้นะคะ ในส่วนของออปชันของเขานะคะก็จะมีกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านท้ายตรงนี้ค่ะ ภายในของ Rocco นะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำค่ะ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าทางด้านผู้ขับขี่ตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้ 8 ทิศทางนะคะ ตัวนี้โอก็กำลังเลื่อนนะคะ เลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนไปข้างหลังได้นะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม multi function ค่ะ ในส่วนของตัว U ของพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ ที่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเวลาเราสตาร์ทรถนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายในส่วนของโซนด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ Rocco ทุกคันจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ปุ่ม Smart Entry จะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านผู้ขับและด้านผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ เพิ่มนิดนึงนะคะ Rocco จะมี Wireless Charger ด้วยค่ะ ซึ่ง Rocco จะเป็นกุญแจ Smart Key นะคะ ลูกค้าจะได้ไป 2 ดอกนั่นเองค่ะ และมาพร้อมกับกุญแจแบบนี้อีก คันนี้ค่ะ เป็นคัน Rocco สีขาวมุกเหมือนกันมาพร้อมกับชุดแต่ง GR Sport เหมือนคันเมื่อสักครู่ค่ะ แต่ได้เพิ่มฮุกลากจูงสีแดงด้านล่างนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อเป็นสีดำเงาค่ะ และได้เพิ่มหลังคาดำด้วยค่ะ เดี๋ยวกล้องแพนรอบๆคันเลยนะคะ ซึ่ง2คันนี้นะคะก็จะแต่งแตกต่างกันไม่เยอะนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ อยากจะบอกว่าล้อของเรานะคะ มีแค่ศูนย์เราที่เดียวเท่านั้นนะคะ ที่เป็นลายนี้ค่ะ แต่ในส่วนของคันนี้นะคะ ได้อัปเกรดล้อเป็นสีดำเงาค่ะ เมื่อสักครู่ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของช่วงล่างก็จะเป็นเดิมๆอยู่นะคะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถ4ประตูอยู่โอแนะนำเลยค่ะ Rocco 2 คันนี้นะคะ ติดต่อออกมาได้เลยค่ะ ราคาไม่แรง พร้อมกับออปชันที่จัดหนักจัดเต็มมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ สต็อกแน่นพร้อมส่งมอบค่ะ ใครที่มองหา Rocco อยู่สามารถติดต่อออกมาได้ที่เบอร์โทร 0973575349 ค่ะ ชุดแต่งของเราค่ะ แต่งครบออกจากศูนย์มีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และโอนะคะ มีบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกันค่ะ